เรามาถึงที่พัก แล้วก็ที่กินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วังน้ำเขียว ชื่อว่า บ้าน เลขที่ 5 นะจ๊ะ โอเค ถึงแล้วก็เตรียม ลงไปดูที่พักกันนะคะ วันนี้เราพักเต็นท์จ้า ร้านอาหารบ้านเลขที่ 5 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร เดี๋ยวเราลงไปดู โซนเต็นท์กันจ้า เดินลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นโซนเต็นท์ นี่ ที่พักนะคะทุกคน ในคืนนี้เราก็จะพักเต็นท์จ้า ว้าว อันนี้คือบรรยากาศปาร์ตี้เรา สุดยอด
ลุงป้าแว้นมานะคะ
ใช่ค่ะ ลุงพาป้าแว้นนะจ๊ะ คืนนี้เราพักกันที่วังน้ำเขียวที่บ้านเลขที่ 5 อันนี้ อะไรนะ รักเขาแคมปิ้ง โอ้โห ฟินมาก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆรีวิวให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ โอ้โห ไม่มาไม่ได้แล้วขอบอก เป็นห้องน้ำนะคะ ดูห้องน้ำที่นี่แบบเลิศมาก ขอบอก โอ้ เลิศจริง ปิ้ง วังน้ำเขียวนะคะ ต้องมาเลยนะคะ ขอบอก นี่เรามาค่ำไปนิดนึงนะคะ เรามาค่ำไปนิดนึง เดี๋ยวยังไงเช้าเรารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งละกัน นี่ ว้าวเลย โปรโมทหน่อยครับ เรามา ให้เจ้าของเขารีวิวให้ดีกว่า ที่นี่
นี่มาร่วมแก๊ง
อ่าฮะ
ลุงป้าพาแว้นนะคะ ตั้งแคมป์ที่รักเขาแคมปิ้ง
<laughs> เยอะ
ค่ะ
เมนูวันนี้อะไรบ้างคะ
วันนี้มี ห่อหมกย่างนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มีหมูกระทะ
โอเค
แล้วก็มีเมี่ยงปลา
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะหุงข้าวทานกัน
เอ้ย สุดยอดนะคะ ที่นี่จริงๆคืออาหารพร้อม ที่พักลานกางเต็นท์พร้อมมากนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเนี่ยต้องรีบมาเลย ขอบอก <laughs> อ่ะ มีค่าใช้จ่ายยังไงคะ แคมป์ที่นี่
ช่วงนี้โปรโมทค่ะ ก็จะเป็น
โอเค
เต็นท์ละ1,000ค่ะรวมอาหาร
เต็นท์ละ 1,000 บาท รวมอาหารเช้า โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารีวิวอาหารเช้ากันอีกที อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมเต็นท์ภายในเต็นท์กันดีไหม แต่ให้ดูบรรยากาศ นี่คือเต็นท์ที่มีความสมบูรณ์แบบมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน มี อันนี้พอเรามาค่ำเนี่ย เราก็จะไม่เห็นน้ำ ซึ่งที่นี่จะมีทั้งน้ำและภูเขาเนาะ เนี่ย ติดน้ำนะคะ มองเห็นภูเขา ที่สำคัญเนี่ยห้องน้ำแบบเลิศอะ เรามาดู ภายในเต็นท์กันนะคะ ในน้องแอนนำเสนอ
ภายในเต็นท์เราก็จะมี
ค่ะ
ถ้าสำหรับ มาเป็นครอบครัวนะคะก็จะแยก
ค่ะ ค่ะ
ได้นอนได้เต็มที่ประมาณ 4-5 ท่านนะคะ
โอ้ ว้าวเลย 4-5 ท่านเลยนะคะ
ค่ะ ก็จะมีพัดลม
โอเค ค่ะ
ก็จะเป็นครอบครัว
อื ม โอเค โอเค
แล้วก็จะมี
ค่ะ
จุดต่อไฟชาร์จแบต
อ่าฮะ
ค่ะ
ครบมากเนาะ
ครบค่ะ
โอเคค่ะ เยี่ยม
ก็มีน้ำเปล่า
เยี่ยม ชนะเลิศ อาหารเช้าก็จะเป็นอะไรคะ
อาหารเช้าก็จะมีให้เลือกเป็นไข่กระทะ
อ่า
ข้าวต้ม
โอเค
ค่ะประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วก็มีกาแฟ
อ่า โอเคค่ะ โอ้ย สุดยอดอ่ะ นี่เรามาแบบค่ำแล้วนะเนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มัน ฟินนะ บรรยากาศมันฟินมากเลยอ่ะ มี
ฟ้าเปิดดาวจะสวยมาก
เนาะ ด้านล่างเป็นอะไรคะ ติดน้ำเลยเนี่ย
อ๋อเป็นที่ เขาก็จะมีคนอยากมานั่งตกปลา
อ๋อ
กินกาแฟตอนเช้า
โอเค
ค่ะ
นี่เลยนะคะ ให้เห็นบรรยากาศช่วงค่ำแล้วกัน เดี๋ยวเช้าเรามารีวิวอีกรอบนึง ว้าว สุดยอด
ค่ะ
โอ้ กระเจี๊ยบกับอูหลง โอ้โห อ่ะ welcome drink ขอบคุณมากครับพ่อ เอ้ย <laughs> น้องแพรวของเรา
ก็จะมีคอร์สสุขภาพ
นี
นะคะคอร์สสุขภาพ่ก็จะมีการ
อ่าฮะ
ดื่มคอมบูชา
โอเค
นะคะคอมบูชาจะมีคอมบูชาอูหลง
อ่าฮะ อ่า
คอมบูชากระเจี๊ยบ
อ่า
ไว้เสิร์ฟ
มันคืออะไรคะ
มันเป็น ชื่อน้องแพรวค่ะ <laughs>
<laughs> โอเค
เป็น
เป็นเมนูสุขภาพ
สุขภาพ
นะ
เป็น ลืมละ
โอเค
ค่ะต้องให้เขารีวิว
ก็ โอเค โอเค แบบ
แล้วเรา
อะไรนะคะ เมนู
ห่อหมก
ห่อหมก
ห่อหมก ย่าง
ห่อหมกย่าง
ก็จะมีพริกน้ำปลามะนาวราดแล้วก็มีหม้อหุงข้าว
โอเค โอเค แบบ อย่างนี้กันเลยทีเดียว เมนูสุขภาพเราทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเนี่ยแอน อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้จะเป็นเมี่ยงปลาค่ะ
เมี่ยงปลา โอ
ทานกับซุปเครื่องสมุนไพรเรามาที่นี่เราต้องเน้นี่สุขภาพ
้ น โอเคค่ะ นี่เรามากับสายสุขภาพเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีหมูกระทะใช่ไหมคะ
ค่ะมีหมูกระทะ
โอเค
มีผักย่าง
โอเค ว้าวมาก สุดยอดค่ะ ต้องมานะคะ วังน้ำเขียว วังน้ำเขียว โปรโมทหน่อยไหมวังน้ำเขียว แหล่งโอโซน
ค่ะ ถ้ามาช่วงงานเบญจมาศจะมี ลดพิเศษให้ต่างหาก
โอเค งานเบญจมาศจะเป็นช่วงไหนจ๊ะ
วันที่เริ่มแต่วันที่1 กุมภาถึงวันที่15 กุมภา
โอเคค่ะ งั้นก็ต้อง รีบจองนะคะ ไม่งั้นเต็มนะขอบอก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค <laughs> มีทั้งหมดกี่เต็นท์นะคะ
5 เต็นท์ค่ะ
5 เต็นท์ โอเค
เรารับแค่5
หรือใครต้องการที่จะเอาเต็นท์มาเองได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะกางได้
โอเค
ทักหน้าเพจได้นะคะ
นี่คือ โอเค เพจชื่อว่า
รักเขาแคมปิ้งวังน้ำเขียวค่ะ
รักเขาแคมปิ้งวังน้ำเขียวค่ะทุกคน โอเคค่ะ สุดยอด งั้นเราจะเจอกันอีกรอบหนึ่งรอบเช้านะคะ รอบนี้เราขออนุญาต พักเบรกไว้ก่อน สายแคมปิ้งนะคะ วิวน้ำวิวภูเขา ห้องน้ำสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย บรรยากาศของรักเขาแคมปิ้งนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ นะภูเขา ว้าว ครบมาก บรรยากาศที่นี่ก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยงาม นี่ ว้าวมาก นี่เราก็เดินมา เราจะเห็นวิว วิวที่นี่ก็จะมีวิวน้ำ วิวภูเขานะจ๊ะ ห้องน้ำก็จะมีแยกชายหญิง มีน้ำอุ่นด้วยนะจ๊ะ ขอบอก ว้าว ของ บ้านเลขที่5จ้า
เราใช้ไข่ออร์แกนิกนะคะ
ว้าว เราใช้ไข่ออร์แกนิก ว้าว ไม่ธรรมดาจ้ะ ว้าว สุดยอด
รอแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ที
ตอกลงไป่จ้า
เราลวกเรียบร้อยแล้ว
เราลวกไว้แล้วเรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นๆน่ารัก
แล้วก็กุนเชียง
อ่าฮะ กุนเชียงด้วยนะจ๊ะ เมนูนี้อร่อยมากขอบอก
มันมีหวานมีเค็ม
มีหวานมีเค็ม
แล้วก็ใส่หมูรวน
โอเค หมูรวน
แป๊บ
โอเค แค่นี้เอง
แค่นี้เองแล้วรอนะน้ำมันเดือดแล้วเราก็เทน้ำมันออก
โอเคโอเค ถ้าสายสุขภาพเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นน้ำมัน
เราอาจจะไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้อันนี้ค่ะเราใส่แค่ไม่ให้ติดก็พอ
ไม่ต้องใส่เยอะ โอเค
แต่นี่เราใช้ให้ไข่มันนุ่มนิดแล้วเราจะรีดน้ำมันออกทีหลัง
อ๋ออ๋อ โอเค
ไข่จะนุ่ม
โอเค คือบางที่เขาก็จะใช้เป็น เนยนะ
ใช่ค่ะแต่นี่เดี๋ยวแอนจะเทน้ำมันออกไม่มีเหลือน้ำมัน
มันก็จะหอม อ่าฮะ โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ
เราเทน้ำมันทิ้ง
ไม่เหลือเลย
นี่ อย่าให้น้ำมันเหลือนะจ๊ะทุกคนนะ แค่นี้เอง ว้าวมาก ขอบอกอร่อยที่สุดในโลก โอเค เทน้ำมันทิ้งอีกรอบ นี้เราก็จะได้ไข่กระทะ แสนสวยแสนอร่อยไปว้าว สุดยอด พร้อมเสิร์ฟครับผม มาที่ รักเขาแคมปิ้งนะคะ เมนูเช้าก็จะประมาณนี้เลย หน้าตาดูดีรสชาติอร่อยนะคะ ไข่กระทะ ว้าวเอาค่ะคุณลุง
ค่ะ
เอ้ยเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างคะ รักเขาแคมปิ้ง
ฟินฟิน
ฟินมาก โอเค ก็เสิร์ฟอาหารเช้าลุงด้วย ไข่กระทะครับ กาแฟดำ